โอเค ผมจะอัปเดต LUA Script ที่เป็นซอฟต์แวร์ใช้ควบคุม อุปกรณ์ต่างๆ ที่เชื่อมโยงกับวิทยุบังคับ ไอ้ซอฟต์แวร์เนี่ยจะใช้ในการควบคุมตัวส่งภาพบนลำได้ด้วย แล้วก็ค่าต่างๆของตัว receiver บนลำของ Team-blacksheep นะ ซึ่งมันมี LUA Script อันใหม่ ในที่นี้ก็คือ Agent Lite นะวันนี้นะ Agent Lite มันเป็น LUA based software ซึ่งถ้าเรียกว่า LUA ก็คือหมายถึงซอฟต์แวร์ที่มันขึ้นบนหน้าจอของวิทยุบังคับ แล้วใช้ควบคุมอุปกรณ์ต่างๆ ที่เชื่อมโยงกับวิทยุบังคับนั่นเอง ก็มาเริ่มกันเลยว่าทำยังไง ลงไปที่ TBS Agent Lite เพื่อเห็นว่าหน้าตาที่ออกมาแล้วมันจะเป็นยังไง ก็มันจะเป็นประมาณนี้นะ ซึ่งหน้าตามันจะดูดีแล้วก็ใช้งานง่ายกว่า user friendly มากกว่า ก็มาเริ่มกันเลยความต้องการของอุปกรณ์ที่คุณต้องมีก็คือ ถ้าคุณใช้ OpenTX ก็ต้องเป็นเวอร์ชัน2.3 หรือว่ามากกว่า ถ้าเกิดเป็น HTS ก็ต้องเวอร์ชัน2.5 หรือมากกว่า ซึ่งการอัปเดต OpenTX หรือ HTS ตรงนี้ จะขอเว้นไว้นะครับ ยังไม่พูดถึงจะขอพูดถึงแค่การลง Agent Lite ลงไปในวิทยุอย่างเดียว มาเริ่มกันที่ Download ตรงนี้นะ Download TBS Agent Lite Current Version 0.98 คลิก Download ไปเลย เราก็จะมาโผล่ที่ตรงนี้ นะผมมันอยู่ตรงนี้ พอเปิดขึ้นมาปุ๊บ ก็จะมีนี่ แล้วก็นี่ แล้วก็ script แล้วก็ tools script นี่ ลองอ่าน readme ก่อน อ่ะ มีอะไรอัปเดตบ้างมาดูสิ new feature ไหน tool folder อันนี้ แล้วก็ตัว script นี่ LUA สองอันนี้นะครับ ต้องเอา SD card ด้วย SD card ที่อยู่ในวิทยุของคุณนะ ของที่ Taranis ก็จะอยู่ตรงนี้นะ เอา SD card ออกมาผมเอาออกมาแล้ว อ่ะ ยังไงก็ตามเสียบเข้าไป เสียบเข้าไปในคอมพิวเตอร์ปุ๊บ ซึ่งมันจะเป็น drive E ใช่ไหมของผม ใช่ แล้วก็อ่ะ เปิด drive E ขึ้นมานี่เป็น drive E แล้วก็จะมี อันนี้เป็น ที่ Download มาเมื่อกี้นะ TBS Agent Lite ที่ Download มาเมื่อกี้ อันนี้เป็น SD card ในวิทยุบังคับของผม นะแล้วก็ copy นะ ก็คืออันนี้ กับอันนี้ copy มานะครับ คลิกขวาก็ได้ copy แล้วก็ มาที่ นี่โฟลเดอร์ใน SD card แล้วใน วิทยุบังคับ SD card ในวิทยุบังคับก็คืออันนี้ script แล้วก็ tool แล้วก็ วางไปเลยนะครับ คลิกขวา paste file ย้ายไปย้าย มาแล้วนะเรียบร้อย จากนั้นทำอะไรต่อ อ่านไม่มีไฟล์ก่อนอ๋อ ถ้าเกิดวิทยุบังคับของคุณ มีจอ LCD เป็นสีนะ ถ้าเป็นสีของผมเป็นขาวดำเลยไม่ต้องทำ แต่ถ้าเกิดจอ LCD ของวิทยุบังคับคุณมีสีสันที่ไม่ใช่ขาวดำนะ ก็ต้องย้ายนี่ด้วยข้อมูลโฟลเดอร์อะไรเนี่ย SD card ก็คือ TBS Agent Lite ในโฟลเดอร์ Widgets ย้ายไปอยู่ในโฟลเดอร์ Widgets ของ your ของ S ของการ์ดในวิทยุบังคับด้วย เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลย เอา SD card ของวิทยุบังคับออกมาก่อน eject นะ Save to remove เรียบร้อย อ่ะ นี่ก็ SD card SD card ออกมา แล้วก็ใส่เข้าไปใน Taranis อันเก่าคล่ำคลึของผม ใส่ไงวะจำไม่ได้แล้วนานแล้ว ทีนี้ก็เปิดวิทยุขึ้นมาเปิดนี่ running application เฉยๆทำแบบนี้ ถ้าเกิดจอสี running as widget with preview ทำแบบนี้ running as widget full screen ก็มีหลายแบบ แต่ของผมเป็นจอขาวดำนะ ก็เลือกง่ายๆ ก็คือทำแค่สเต็ปนี้พอ คือจะมี go to tool tab tool tab ก็ไม่มีอะไร กดที่เมนูปั๊บมาสิ มาสิพ่อ เออ <laughs> เป็นไรเนี่ย แล้วก็เลื่อนลงมา โอ้ นี่เรามีสคริปต์ตั้ง 11 อัน <laughs> อยู่ในวิทยุ 0.98 นี่ TBS Agent 0.98 อยู่ในนี้ แล้วก็กด Enter ไปปั๊บ มาแล้ว แล้วก็เรียบร้อย ก็จบแล้วนะครับ ใช้ได้แล้วนะ ทีนี้ก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้ แล้วก็เข้าไปควบคุม นี่เมื่อกี้กด Enter เข้ามาในตัว Micro TX นี่ แล้วก็มี Option By Radio Select Menu Map Link อะไร Radio TX นี่ควบคุมตัววิทยุตัวส่งภาพอยู่ตรงนี้ แล้วก็มี Team Racing อะไร ซึ่งต่อไปเขาก็ Team-blacksheep น่าจะพัฒนาตัวสคริปต์ซอฟต์แวร์ตัวนี้ ไม่ใช่ตัวเดิมละ ก็นี่เป็นของเก่า ชื่อ Crossfire LUA Script Crossfire ไม่โฟกัส ของใหม่ก็คือ TBS Agent Lite นะ แค่นี้จบแล้วง่ายๆ โอเคสำหรับวิดีโอนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ